ภัยรายวัน โดยสุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน ขี้ข้านายทุน คนไทยตาสว่างขึ้นมาหรือยัง มองเห็นได้ชัดเจนแล้วหรือเปล่าครับ เหตุใดชาวบ้านอย่างเราๆถึงถูกจัดอันดับอยู่ในฐานคนจน ถูกเขี่ยอยู่ในฐานของรัฐบาลที่เอาไปรวมกันไว้ในบัญชีที่ต้องใช้งบประมาณแผ่นดิน ต้องมาแจกจ่ายให้ฟรี ทั้งๆที่รัฐมีช่องทางรายได้นำการจัดการของภาษีมีมากมายเหลือกินเหลือใช้ นักธุรกิจพ่อค้าพาณิชย์ รวยแล้วรวยอีก ร่วมกันเลี่ยงภาษีกอบโกยทุกช่องทาง ที่อำนาจรัฐจัดสรรให้โกงได้โกงดี มีพวกนักการเมืองอุ้มชูดูแลแบ่งสมบัติชาติที่ได้มาจากการเปิดช่องให้เขาทำธุรกิจเถื่อน เพื่อหลบเลี่ยงภาษีแทบในทุกช่องทาง ที่ข้าราชการมีอำนาจมันไปรับใช้นักการเมืองขี้ข้านายทุน กอดคอกันร่ำรวยบนเส้นทางโกงชาติโกงประชาชน ที่พวกมันคุ้นเคยกับผลประโยชน์เถื่อนทุกช่องทางการลงทุน ตาสว่างหรือยังครับ นักการเมืองนายทุนขุนศึกร่วมกันโกงชาติ หมูเถื่อน เนื้อเถื่อน แพะเถื่อน ไก่เถื่อน ยางพาราเถื่อน อาหารคน อาหารสัตว์ สินค้าที่คนไทยผลิตได้ ออกไปขายต่างประเทศ มันเข้าไปมีส่วนร่วม ร่วมกันโกงทุกช่องทาง ที่มีหน่วยงานรัฐขี้ข้านักการเมือง ลูกน้องนายทุน อยู่เบื้องหลังความยากจนแรงแค้น คนในบัญชีค่าใช้จ่ายที่ฝ่ายการเมืองเล่นแร่แปรธาตุ เอากองเงินกองคลังมาแจกชาวบ้าน เพื่อรักษาฐานนายทุน พี่น้องชาวบ้านคนจน ถูกเขี่ยไปรวมอยู่ในฐานตรงข้ามกับนายทุน ยังมีความสุขกับที่รัฐบาลนายทุน ใช้นโยบายเอาเงินหลวงมาแจกขอทานอีกหรือ ประหลาดใจกันบ้างหรือไม่ พวกนักการเมืองห้าร้อยหัว ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล ที่นั่งชูคออยู่ในสภาอันทรงเกียรติ ต่างปิดปากเงียบสนิท นายทุนเถื่อนสายเจ้าสัว รวมหัวกับสายข้าราชการชั่ว ปล่อยให้สินค้าเถื่อน เข้ามาให้ฝ่ายนายทุน ร่วมกันโกงชาติโกงประชาชนอย่างลอยนวล นักการเมืองที่พวกเราเลือกมา ต่างหุบปากสนิท มันเป็นขี้ข้านายทุนทั้งนั้นหรือ ชัยอารีย์สืบจากข่าวรายงาน